เฮ้ย ข้างถนนเลยเหรอวะ
เออทำได้ไงวะแม่งโคตรน่าเกลียดเลยวะ
โพสต์ลงเน็ตดีกว่า
ดังแน่
ไปเถอะ
เฮ้ย แกจะทำอะไรฉันอะไอ้โรคจิต
เงียบๆดี เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมดหรอก
ก็แกลวนลามฉันอะจะเงียบได้ไงช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย บอกว่าเงียบๆไง ฟังผมก่อนดิ
จะอธิบายยังไงก็แกจะจูบฉันอะ
คืองี้นะคุณ
ฉันจะแจ้งเจ้าหน้าที่คอยดู
คุณ
ทำไมมาทำงานสาย
อ๋อ รถติดนิดหน่อยครับหัวหน้า
ไม่ใช่ว่าไปทำเรื่องชั่วช้ามาหรอกเหรอ
เรื่องชั่วช้าอะไรครับหัวหน้าผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
นี่เธอยังจะโกหกฉันอีกเหรอ คลิปหลักฐานเธอเนี่ยเต็มว่อนเน็ตไปหมดแล้ว
คลิป คลิปอะไรอะครับ
ก็ที่เธอทำอนาจารกับผู้หญิงอะที่กลางสาธารณะไง
จะบ้าเหรอหัวหน้า
นี่เธอด่าฉันเหรอ
ขอโทษครับหัวหน้า ผมไม่ได้ว่าหัวหน้านะครับแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงคนนั้นเลยครับ
อุ้ยเข้าทางไอ้เน็ตแล้วเว้ย ของสวยๆงามๆอยู่ตรงหน้า เฮ้ย
คุณเป็นใครอ่ะแล้ว ฉันมานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
คือผมเห็นคุณสลบอยู่อะครับ ผมก็เลยมาช่วย ผมไม่ทำอะไรจริงๆนะ
ฉันไม่เชื่อ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย คุณ คุณตื่นดิคุณคุณ คุณ
เฮ้ย กำไรข้อมือหายไปไหนวะ ผู้หญิงคนนั้นแน่เลย
แล้วฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง
มาแล้วครับ
นี่เป็นถึงน้องชายฉันน่ะจะกลับมาทำงานสายเนี่ยนะ
ก็เมื่อเช้าดิผมเจอผู้หญิงแกล้งสลบแล้วมันก็ขโมยกำไลข้อมือผมไปด้วยเนี่ย
ฮะผู้หญิงสลบเหรอ ทำไมเหตุการณ์คล้ายแฟรงค์เลยล่ะ
เฮ้ย นี่มันคุณคนเมื่อเช้าใช่ป่ะ
คุณคนนั้นจริงด้วย
คุณโดนผู้หญิงคนนั้นหลอกอะครับ ผมนึกว่าคุณน่ะไปทำอะไรเขา
ผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยครับ ว่าแต่ คุณไม่มีอะไรหายไปบ้างเหรอครับ
อ๋อไม่โดนหรอกครับ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ผมหาย
นั่นไงโดนมันผมเลย
อืม ต่อไปเนี้ยจะช่วยเหลือใครอ่ะก็ระวังตัวกันหน่อยนะ